มาแล้วเด้อพี่น้อง ท่วงทำนองเพลงบ้านเฮา
เราว่าทาก็อยู่ว่าทาก็เจ็บ สบายแม่ทีนี้ต้องพักผ่อนจักหน่อยแน่ แม่อีแม่สอนไว้ว่าให้นอนกลางวันจะสิโตเร็วๆ <laughs> พระคุณของแม่อย่าแทบเปรียบปาน แม่ทุกข์แม่ทรมานแม่สมสารเลี้ยงดูว้าวโอ้โห โอ้โหผู้ใดวะเนี่ยฮะโอ้โบราณบราณเวลาเลยตัวเพชรอย่างวะเนี่ยฮะ ใจตัวไผ่ ฮะ อุ้ย ฮัลโหลคุณศาสตร์เหรอครับ โทรมาทำไมครับ ฮะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อ๋ออันนี้นะคะแล้วใบนี้ล่ะคะ
ว่าไงศาสตร์ หายยังเพื่อน ไม่มีปัญหาแกสั่งอะไรฉันก็ทำทุกอย่างอยู่แล้ว ให้ช่วยดูแลเพลงพิณเหรอ ให้ไปรับไปส่งด้วยเหรอ ได้อยู่แล้ว ฉันจะช่วยดูแลเพลงพิณแทนนายให้ดีที่สุดเลย
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่คะ <laughs> อุ้ย
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
พักกลางวันแล้ว เดี๋ยวลงไปหาอะไรทานกันนะครับ
อ๋อคือเพลงยังทำงานไม่เสร็จนะคะ
ถ้างั้น ผมคงต้องฟ้องศาสตร์ว่าคุณปฏิเสธไม่ไปทานข้าวกับผม ศาสตร์เขาขอให้ผมช่วยดูแลคุณระหว่างที่เขายังเจ็บอยู่นะครับ แล้วผมเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด
แต่ไม่เป็นไรนะคะคือเพลง
ไม่เป็นไรครับ เชิญครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณนรสิงห์คุณศักดิ์ชัยคุณใบเฟิร์นคุณคชสารคุณพรานชัยและคุณนฤเดช นี่คุณใบเฟิร์น ผมถามคุณจริงๆนะตอนที่คุณเกิดมาเนี่ยพ่อแม่คุณคิดว่าโตขึ้นมาหน้าตาคุณจะเหี้ยมขนาดนี้ถึงได้ตั้งชื่อคุณใบเฟิร์นนะฮะ
พ่อแม่ผมชอบแบบนี้ครับ
เหรอแต่ฉันไม่ชอบหน้าแกเลยว่ะไม่เข้ากับชื่อไอ้บ้าเอาละทุกคนพร้อมหรือยัง
เดี๋ยวน้องเพลงรอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปเอารถก่อน
พร้อมแล้วขึ้นรถไป ไปสิไปยืนทำหน้าดำอยู่ได้เนี่ย
พี่บุญน้อย พี่บุญน้อยคะ
ครับผมครับคุณเพลงว่าไงครับ
จะไปไหนกันเหรอคะ
อ๋อคือ อ๋อผมจะไปดรีมเวิลด์ครับไปเล่นเครื่องเล่นดรีมเวิลด์ครับ ครับผม
ไปเล่นรถไฟเหาะเหรอคะ
อุ้ยตายคนรู้ใจ รู้ได้ไงเนี่ย
รถไฟเหาะ
ครับ อะไรครับ
รถไฟเหาะ
ครับผม
แล้วทำไมต้องพกปืนล่ะคะ
อ๋อคือปืนว้ายโอ้โหบ้าเอ้ยดำดำปีเลย คือเอาไว้แบบเล่นสงกรานต์ครับเป็นปืนฉีดน้ำครับผมไม่มีเวลาไปก่อนดีกว่าครับจะรีบไป คุณเพลงครับคุณเพลง
พี่บุญน้อยคะ
ครับ
ถ้าไม่บอกความจริงมาแล้วก็ ไม่มีใครได้ไปไหนทั้งนั้นแล้วค่ะ
อ๋อได้ครับ ไหวซะด้วย ครับเชิญนะครับ ไปได้ละ
จ้าเอ๋ จะไปไหนกันเหรอคะ
โอ้ย คือผมเตือนแล้วครับแต่ว่าคุณเพลงไม่ฟังนะครับไม่เชื่อผมเลยครับ
เพลงพิน เธอไปด้วยไม่ได้ ลงไปจากรถเดี๋ยวนี้ นี่คือคำสั่ง
ไม่ค่ะ คุณอาจจะสั่งเพลงได้ทุกเรื่อง แต่คุณจะสั่งห้ามไม่ให้เพลงมันห่วงคุณไม่ได้ เจ็บขนาดนี้แล้วคุณยังจะพาตัวเองมาทำเรื่องอะไรอีกอะคะ อุ้ย
พวกแก พาเพลงพินลงไปจากรถ
เฮ้ย
เดี๋ยวจอดรถก่อนจอดรถก่อนครับ
อย่านะ ถ้าคุณทำแบบนั้นแล้วก็ เราไม่ต้องมาเจอกันไม่ต้องมาคุยกันอีกเลย
ใช่ครับ
นี่ เธอไปรอในรถ ฉันจะเข้าไปคุยธุรกิจกับเพื่อนเก่า
ไปคุยธุรกิจ แล้วทำไมต้องพกปืนไปยังกับจะไปถล่มใครอย่างนั้นแหละ
ก็ไปคุยธุรกิจเฉยๆ ไม่ต้องสงสัยอะไรแล้ว นี่ ทำไมดื้อแบบนี้ นี่มันไม่ใช่เรื่องของเด็กนะ
แต่เด็กฝึกงานอย่างเพลง ก็อยากเรียนรู้เรื่องธุรกิจเหมือนกันนี่คะ ไปคุยธุรกิจไม่ใช่หรอ งั้นเพลงขอเข้าไปด้วยนะคะ นะคะ นะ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 คะ
ตามใจ แต่เธอห้ามอยู่ห่างฉันเด็ดขาด เข้าใจไหม
พอไหมคะ
เดี๋ยว
บ่อนยังไม่เปิด
ฉันมาหาเจ้าของบ่อน
เตี่ยไม่อนุญาตให้ใครเข้าพบ
เฮ้ย อย่าเกเรกับเพื่อนเก่าฉันสิ คุณศาสตร์ สวัสดีครับ ไม่ทราบลมอะไรหอบคุณมาหาผมถึงที่นี่ เฮ้ย
ก็แค่อยากมาคุยด้วย
คุณศาสตร์ จริงอยู่เราเคยมีปัญหากันมาก่อน แต่คุณโดนทำร้ายแล้วจู่ๆจะมาหาว่าผมเป็นคนอยู่เบื้องหลังเนี่ย น่าจะหาหลักฐานมายืนยันกันหน่อยนะไม่ใช่มากล่าวหากันเลื่อนลอยแบบนี้
ลูกผู้ชาย กล้าทำมันก็ต้องกล้ารับ แต่ถ้าไม่ใช่อ่ะ ก็ไปนุ่งกระโปรงดีกว่า
แกด่าฉันเหรอ ระวังจะตายเพราะปากนะ
ผมไม่แค่เปรียบเปรยนะครับเสี่ย ใจเย็นๆสิครับ ที่ผมมาก็เพราะอยากฟังความจริงจากปากเสี่ย แต่ถ้าเสี่ยไม่รู้ไม่เห็นด้วย ผมก็คงไม่กล้าแย้งอะไร เพราะว่าเสี่ยประวัติเนี่ยเป็นคนจริง และก็เป็นลูกผู้ชายอยู่แล้ว จริงไหมล่ะครับ
อย่าหาว่าฉันสอนเลย ฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ฉันผ่านอะไรมาเยอะแยะ ในวงการธุรกิจ ต้องเคารพนับถือผู้อาวุโส นั่นคือสิ่งที่สมควรทำ
แต่ผมนับถือและก็ให้เกียรติกับคนที่สมควรได้รับ บางคนแก่ แต่สกปรกมันก็ไม่สมควรได้รับความเคารพ
นี่แกจะมากลายเป็นศัตรูกับฉันใช่ไหมจะเอาอย่างนั้นใช่ไหม
เราเคยตกลงกันแล้วนะครับเสี่ย ว่าต่างคนต่างอยู่ แต่สมมุติถ้าเสี่ยล้ำเส้นขึ้นมาเมื่อไหร่ ผมสัญญา ว่าผมจะเหยียบเสี่ยให้จมดิน
ไอ้เด็กเมื่อวันซืน
เงินร้อยเราจะซื้อเพลงไม่ได้อีกแล้ว แล้วถ้าวันหนึ่งเพลงจะไปรักไปชอบใครสักคน คุณก็ไม่มีสิทธิ์ห้าม ช่วยด้วย
มีเรี่ยวมีแรงเข้มแข็งทั้งกายใจ ยืนสู้อยู่ไว้ถึงอะไรสิเปลี่ยนแปลงปีเก่าปีใหม่ก็ขอให้ใจมีแหงฝ่าคลื่นลมแรงนำชีวิตให้ปลอด